ร้านน้าสุพรรณปตทปิดพิเศษนะครับขอบพระคุณ
เอ๊ะไม่ร้องสักแอะเลยวะ
ผู้ชมที่ผมนับถือช่วยปรบมือหน่อยเป็นไร
เอาน้องร่วงเอา
น้องภูมิเขาอยู่ในใจ
ขอบพระคุณครับ
ท่านอย่าเพิ่งได้เกลียดชังชื่อเสียงจะเด่นจะดังหากท่านยัง
เมื่อยคอป่ะ
นิยม
คุณวันขึ้นลงลิเกด่วนเลยนะครับด่วนจี
โปรดปราณีท่านอย่าเพิ่งหนี ห่างไกล
ไม่เป็นลูกตุ้มเลยมึง
เจอผู้ชมอยู่ไกล ด้วยใจชื่นชมขอยกมือกราบก้มเป็นแฟนผู้ชม หญิงชาย
ฝากไว้ด้วยช่วยกันเมตตานะครับ น้องบูมอดิเทพ
ช่วยกันเป็นสื่อเป็นเสียงขอแค่เพียงเส้นทางหากินหัวใจนั้นไปทางศิลป์ท่านอย่าเพิ่งสิ้นเยื่อใย ขอเอ่ยปากฝากใจ ลูกชายของพ่อ ปัญญา
ลิเกที่ไหนมาลำเข้าบ้านกูเนี่ย
ไม่ เคยลืมน้องภูมิยังพึ่งความดีทั้งแฟนคลับน้องพี่ ที่ต่างกันมา อย่าเพิ่งเดินเมินหน้า ให้ท่านมา รัก บูม
เมื่อคืนก็พบกับลิเกดีลิเกดังนะครับ กับโดนไวขนอง นะครับ ซึ่ง แท้จริงแล้วก็ เป็นลิเก มาจากสุพรรณบุรีนะครับแต่ว่า ไปเล่นเด็กดีอยู่กรุงเทพมหานครนะครับ ผ่านพ้นไปแล้วหนึ่งคืนนะครับขอบพระคุณแรงใจทุกท่านที่มอบให้ ลิเกทั้งสองคณะนะครับทั้งขบวนและขนองและ อดิเทพฟ้ารุ่งนะครับ
ชีวิต ของเราเจ้าจรัน
ปิดวิกเหรอ
ทุ
ไอ้บ้า
กคืนวัน เวงว ผมไร้พ่อ พึ่งพา ชีเวทว่า วาดหวัง แม่ เราลือชื่อแม่รีแปลกใจ แม่นี้ไม่น้อย เห็นแม่ร้องไห้ ใจร้อย ผมก็เศร้าสร้อยโศกสัน หรือมีเบื้องหลัง อย่างไรกันเล่า ให้แปลกใจเรา จะรัน
มาเล่นกี่วันเนี่ย
ไปหามึงมานะ
เล่นเสร็จแล้วรีบไปนะเดี๋ยวน้องจะนอนแล้ว
อ้าว นี่จำไม่ได้เหรอ ทำไมรู้จักตัวไม่ได้เลย
ใครเนี่ย
พระเอกลิเกไง
ก็รู้แล้วเขาบอกว่าเล่นเสร็จแล้วก็รีบไปเดี๋ยวน้องกูจะนอน
จำไม่ได้เหรอ
ใคร
เนี่ยเหรอ
เออ
หัวหน้ามึงไงจำไม่ได้เหรอถามว่าใคร
คนจ่ายตังค์มึงไง
กูรู้ไอ้นั่นนะกูรู้ในเรื่องเนี่ยมึงใคร
จรันจรันน้องชายของพี่ยาวกับพี่เต่าไงเล่าที่เราเลี้ยงดูกันมาตลอดยี่สิบปีแล้ว
จะมาลันเลินหาอะไรจะลันยังเล่นชิงช้าอยู่โน่น
ยังเล่นโลดโผนอยู่เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ลิเกเนี่ยเล่นเร็วผมเนี่ยโตแล้ว
กี่ปีแล้วเนี่ย
ยี่สิบปีแล้ว
เวรกรรมเลย
ทำไมอ่ะ
ยี่สิบปีแล้ว
อ่า
เออคนดูขี้เกลือไม่ขึ้นเกงในแล้วเหรอ ไม่ลุกไปไหนกันเลย
ลิเกเป็นเรื่องสมมติเขาติ้งต่างเอา
ก็มึงผัดแป้งซะเหลืองกูก็จำไม่ได้อะ
ไม่ไม่ไม่อันนี้ผิวจริงผมเลยครับ
จริงๆเหรอ
ผมไม่เคยผัดแป้งเลย
อาบน้ำแข่งกับกูไหม
เมื่อก่อนนะเคยผัดแต่นี้ผมใช้ผิวจริงเล่นนะครับ
ใช้ผิวจริงเล่นเลยแม่เหลืองเป็นกบนาต้มเลย
ใช่ฮะ
หนาวเหรอหัวหน้า
ทำไมอ่ะ
ฟันออกปากเชียว เคืองไหมถ้าไปไหนมาไหนคนเรียกว่าฟันเหยินเนี่ยเคืองไหมครับ
ไม่เคืองครับ
แล้วด่าเขาว่าไง
พ่อมึงตาย
พอกูอยู่บ้านก็เป็นไงสะดุ้งไปแล้วแล้วป่านนี้เวลาหมอด้วยเนาะ
ทำไมอ่ะ
เออแล้วก็เวลาเนี้ยนกพิราบกำลังบินออกจากรังเลย
เฮ้ยเป็นยังไงวะ
เออมันยังไงวะ
เสียงใคร
พ่อกู
โอ้พ่อมึงแก่แล้วก็เลยหอบไง
อ่า ไม่หอบแล้วเขามีเข้าใจ
แสดงว่าพ่อทำอะไรแม่อยู่
เออก็รู้ทั้งรู้เวลาเนี้ยเวลาพ่อกับแม่กูเลยเหอะแล้วก็ชอบพ่อมึงติพ่อมึงตายแล้วพ่อกูก็ สะดุ้งมาสิ
เรื่อยเปื่อยและทำกับข้าวอยู่ได้เวลากินข้าวแล้ว
เออ
ทุกวันนี้นะฉันจะรันกุ้มใจนะเกิดมาอาภัพไม่เหมือนคนอื่นเขาพ่อก็ไม่มีจำความได้พี่สองคนก็เลี้ยงดูมา
เออ
แม่ลีนะเป็นคนวิกลจริต
อืม
สติสตังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ใช่
เอออย่างน้อยเขาก็คือแม่ของเราแล้วไม่ต้องไปน้อยอกน้อยใจวาสนาคนมันเกิดมารับรางวัลจากเมเตีย
เออ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบพระคุณนะครับรางวัลน้ำใจนะที่มากับน้องโบมณีเทพนะครับ
ครับผมเมื่อไหร่เนี่ยเมื่อไหร่เมื่อไหร่
เมื่อไหร่จะได้รางวัลใช่ไหม
อะไรเมื่อไหร่เหรอ
เมื่อไหร่จะเลิกว้าแล้วเยอะ
ยังยัง
ไม่งอกเราพอแล้ว
ยังไม่ได้เวลาขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอางี้ดีกว่า
เอาไงเอาไง
ตั้งใจว่าจอดจะบ้านไปหางานทำ
เอางั้นนะ
หาได้เงินมาแล้วไปรักษาแม่
ก็ดีเหมือนกัน
เออ
ขอให้แม่หาย
ดีเหมือนกัน
แล้วก็พอใจแล้ว
เก็บเงินเก็บทองพาหม้อไปหาแม่
พาแม่ไปหาหมอ
พาแม่ไปหาหมอ
เออพาหมอไปหาหม้อ
พาแม่ไปหาหมอ
พาแม่ไปหาหมอ
สองสองคนด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบพระคุณน้ำใจนะครับที่มอบกับน้องโบมณีเทพนะ
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณที่
ครับ
เมตตาน้องโบบุญเทพนะครับจากฟ้ายอดเต่าทองนะครับ
ขอบคุณที่ประเดิมครับร้อยแรก
ขอบพระคุณ
ขอบุญ
พี่น้องจากอุทัยธานี
ไหว วอน ร้องก่อนแบบศิลป์เกิดมาเป็น ศิลปิน ติดดิน ก็ได้ ไม่ลืมตัวลืมตน ว่าเป็นคน มาจากไหน คติธรรม ประจำใจ สำนึกอยู่ใน ใจ ตน ว่าความดัง ไม่คงที่ แต่ความดี จะมีผล จะคงที่ คงทน เสมอต้น เสมอ ปลาย คุณบิดรมารดา กตัญญูตายิ่งใหญ่ พระเอกน้องบูมลูกชาย ยังฟังใจ และไฟ จำ
ไปไป